ค่ะ ก็อันนี้ก็มาถึงไวยากรณ์ตัวที่หกของบทที่เจ็ดแล้วนะคะ เป็น รูปประโยคใช่ไหมคะ และตามด้วยโย โยเนี่ยนะคะ เป็นคำช่วยใช้วางวางไว้ท้ายประโยค ใช้ในการบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สนทนาก็คือ เราบอกไปเพราะคิดว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการแนะนำ อืม ก็อย่างเช่น ถ้าเราไปซื้อหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ ถามพนักงานว่าเล่มไหนดี จะซื้อนิยายเล่มไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วเขาแนะนำเขาแนะนำเรามา เขาก็จะใช้ประโยคนี้นะคะこの小説にしませんか面白いですよ。この小説にしませんか面白いですよ。เขาก็บอกว่า จะเอาเป็นเล่ม นิยาย จะเอาเป็นนิยายเล่มนี้ไหมคะ จะเอาเป็นนิยายเล่มนี้ไหมคะ สนุกนะคะ สนุกนะคะ อืม เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็บอกว่า ก็บอกว่ามันสนุกนะ เขาคิดว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันจะสนุกหรือไม่สนุก เขาก็ใช้โยะมาเป็นการแนะนำ ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ ก็ สมมติว่าเพื่อนอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ถามเรามาว่า日本語は難しいですか日本語は難しいですかภาษาญี่ปุ่นน่ะยากไหม อืม ซึ่งตัวเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามันยากหรือไม่ยาก เขาก็เลยมาถามเรา เราก็ตอบเขาไปว่าいいえ、難しくないですよ。いいえ、難しくないですよ。อันนี้เราก็บอกว่าไม่หรอก ไม่ยากนะ ไม่หรอก ไม่ยากนะ ไม่ยากหรอกค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือใช้ยกเข้าไป เพื่อบอก เพื่อบอกให้เขารู้ อืม เพื่อบอกข้อมูลที่คิดว่าเขาไม่รู้นะให้เขารู้ ค่ะ สำหรับไวยากรณ์ตัวที่หกก็มีเท่านี้ค่ะ